สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มนำโชคกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้ครับ สูตรมัดรวม4น้อยครับ ก่อนไปชมของวันนี้วันที่ 3 เรามาสรุปของวันที่ 2 กันก่อนครับ วันที่ 2 นะครับ ที่เชฟหนุ่มให้ไปเด่น 1 4 1 4 5 9 นะครับ ก็ เฉพาะกิจออก3 3 4 กับ 6 8 นะครับ 68 นี่ไม่เข้านะครับ 68 ไม่เข้า อันนี้เข้า3 3 4 ไม่เข้านี่โอ้ ให้แต่ 4 6 4 7 4 8 4 9 แล้วก็ 4 4 ออก 4 3 3 4 เข้าแต่ตัวเด่นนะครับ เข้าเด่น 4 อยู่ รอบปกติออกไอ้รอบไอ้ พิเศษออก 8 5 9 กับ 88 นะครับ 88 นี่ไม่น่าเข้าไม่มี มีแต่ 99โอ้ยเดี๋ยวสายเข้า มีแต่ เดี๋ยวเชฟต้องขอเปิดแสง โอเค มีแต่ 88 ไม่เข้า มีแต่ 99 แล้วก็ 5995 นะครับ 859 เนาะเชฟหนุ่มเข้า 5995 นะครับ ก็ยังเข้านะครับ แล้วก็7 ปกติออก 762 กับ 70 อันนี้ไม่เข้าเลยครับ 7 ไม่เข้า แล้วก็ VIP ออก 526 กับ 39 26 ไม่มี 26 ไม่เข้านะครับ 526 ไม่เข้า เข้าแต่ตัวเด่น 5 แล้วก็ 39 เข้านะครับ 39 เข้า 3993 นะครับ ก็เข้า 2 ชุดนะครับ รอบพิเศษกับรอบVIP เนาะ 39 เข้า ก็เด่น 9 มา 5 มาตัวเด่นจะไปอยู่ข้างหน้าเนาะ 1 ไม่มา 1 ตายสนิทเลย 1 ไม่มาครับ ก็เป็นสูตรคิดคำนวณครับ แต่ก็ยังเข้าถือว่าเข้าอยู่ 2 ชุดนะครับ วันนี้ก็ตามต่อครับของวันที่ 3 นะครับ วันที่ 3 เนาะ วันที่นี้วันที่ 3 เดี๋ยวกระดาษหมดยังไม่ได้ไปเดี๋ยวฝนตก วันนี้วันที่ 3อุ้ย ขอโทษขออภัย FC นะครับ วันนี้วันที่ 3 เนาะ ตกแต่เช้าเลยวันนี้ฝน วันที่ 3 เด่น นี่เด่นอะไรแป๊บหนึ่งคำนวณไว้ละ เด่น 1 นะครับ วันนี้เด่น 1 อีกแล้ว 1 4 แล้วก็ 7 8 วิ่งลูดที่ 4 นะครับวันนี้ ชุด 1 นะครับ 1 ก็จะมี 13 14 17แล้วก็18นะครับ ส่วน4นะครับ4ก็จะมี46 48 49แล้วก็40นะครับตัวสุดท้าย40 7นะครับ7 <coughs> โอ้ยขอโทษขออภัย7นะครับมี73 74 75แล้วก็78นะครับ ส่วน8นะครับ8ก็จะมี80 81 83แล้วก็86นะครับ ครับชุด3ตัวเนาะชุด3ตัว มีแต่เข้า2รอบ2ตัว2ตัวตลอด3ตัว ยังไม่แตกครับก็วันนี้จะจัดให้แตกไปเลย4 7 1 4 7 1 7 8 4 7นะครับ7 8 4แล้วก็ตามด้วย8 8 1 8 1 8 1 4แล้วกันเนาะเอาตัวเด่นมาจับชุดเบิ้ลก็จะมี11นะครับ44 77แล้วก็88นะครับ แต่88ออกไปเมื่อวานแล้วไม่รู้วันนี้จะเข้าหรือเปล่า ก็ลองดูนะครับเป็นสูตรคิดคำนวณเนาะมีเข้ามีหลุดก็ขอบคุณ FC ทุกท่านเชฟหนุ่มก็พยายาม คิดสูตรเข้ามาใครเข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เชฟหนุ่มภูทรก็ทำคลิปให้ดูเนาะ ก็ มีแค่นี้วันนี้วิ่งลู่ที่4เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆครับผม